อิมินาสักกาเรนะ
นาสกาเลนะ
พุทธังอภิปูชยามิ
ตัง ปูจันนิ
อิมินาสักกาเรนะ
ตังสกาเลนะ
ธัมมังอภิปูชยามิ
มัง ปูจันนิ
อิมินาสักกาเรนะ
นาสกาเลนะ
สังฆังอภิปูชยามิ
ทังคัง ปูจันนิ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
หังสัมมาสัมพุท ธวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
เป็นทางสนาตานิฟาเทมิ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
วาคาโต ภะ วตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังยาจา มิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ดิปันโนภะคะวตา สาวสัง
สังฆังนามามิ
ยังยังมานิ
มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ
ยังเต วิสุวิสุง ทายะ เป็นเท
ติสรเนนะสห
เนนะส ปัญจ
ปัญจศีลานิยาจามะ
ศีลานิจาจามะ
ทุติยัมปิ
มันจำปี
มะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ
เด วิสุวิสุ ทายะ
ติสรเนนะสห
มันเนนะส ปัญจ
ปัญจศีลานิยาจามะ
ศีลานิจาจามะ
ตติยัมปิมะยัง
ยัมปีเจ
ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ
เต วิสุ วิสุทั ทายะ มิเช
ติสรเนนะสห
เน ทัสสะ ปัญ
ปัญจ
จลานิจาจามิ
ศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะ วะโต
อะระหะโต
อะระหะ โตสัมมา
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
โมตัสสะภะวะโต
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
ยังกังเดน ยัง
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ยายปี
ทุติ
จำปี
ยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
นังคัน ฮาชานิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เยจำปี นัง สนะ ฮาชานิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ยำปี ทาง นังฮาชานิ
ต
นายำปี
ติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
นี่
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นาติปาดาเว อามีที่ทางแต่ทาง มาที่ยานี่
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ที่ข้าง ให้ดูรูปพ่อ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระม